สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มพุทธคุณนะครับวันนี้ก็มาบรรยายเปรียบเทียบพระวังหน้าเก๊แท้ให้คุณฟัง พอเป็นสังเขปเราๆดูนะฮะ วิธีสังเกตคือพระวังหน้าแท้เนี่ย นะ จะมีลักษณะของทองซีดๆนะฮะความเก่านั่นเองนะฮะซีดในความเก่านั่นเองอย่างองค์เนี้ยนะครับอันนี้แท้องค์นี้ผมเคยใช้แตะใส่แขนคนแล้วช็อตแขนคนสะดุ้งเลยมีในคลิปด้านล่างนะฮะหาดูนะที่เป็นแอบถ่ายมีแต่เสียงอย่างเดียวอะนะคุณก็จะรู้ว่าผมแอบสัมภาษณ์เขานะครับและคนที่แอบสัมภาษณ์คือเขาพูดความจริงไงเนี่ยส่วนพระวังหน้าเก๊ก็จะเป็นอย่างนี้ นะ สีส้มๆเห็นไหมฮะไม่ได้ซีดไม่ใช่อะไรจะเป็นส้มๆอย่างเงี้ยพระวังหน้าเก๊นะอันนี้เก๊นะครับ นี่พระวังหน้าเก๊พวกเนี้ยสีจะเอาองค์นี้แล้วกันจะชัดดีเห็นไหมจะส้มออก ทองส้มๆอ่ะไม่ซีดอ่ะ ไม่ซีดเหมือนทองคำเปลวเก่าๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแท้นะฮะ องค์นี้แท้นะครับ ในยุคนั้นน่ะไม่มีหรอกครับว่าวังหน้าเก๊ที่อย่างผมเรียนให้ทราบไง กฎหมายสมัยนั้นนะเจ้าขุนมูลนายฐานันดรศักดิ์แรงมากนะครับ อาจจะ โดนประหารชีวิตเลยก็ได้นะครับนั้นไม่มีเก๊ในยุคนั้นนะครับแต่จะไม่มีเก๊มายุคนี้ ยุคหลังพศสองพันห้าร้อยนี่ก็เริ่มมีเนี่ยอย่างเงี้ยอาจจะเป็นพระใหม่ที่ทำมาใหม่ก็ได้เนี่ยฮะแต่ให้ดูเหมือนว่าเอ้ยเป็นวังหน้านะสวยหลอกคน นะทีนี้ เราจะ วิธีพิสูจน์ที่ดีที่สุดนะฮะเพราะพระสายวังหน้าวังหลังในพวกนี้จะไม่ค่อยมีบันทึกในตำรานะครับวิธีนี้ก็คือการแตะถ่ายพุทธคุณของผมที่รู้ได้ตรงกันทั้งสองฝ่ายคุณมีพระวังหน้านะคุณหาวิธีตรวจไม่ได้คุณมาหาผมนะฮะผมจะแตะถ่ายพุทธคุณใส่แขนคุณวิ่งในแขนคุณให้รู้ว่าเนี่ยแท้ต้องเป็นอย่างนี้เก๊จะเงียบเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็เก๊นะครับเขาเรียกพระที่เป็นหน้ากากเงินเงี้ย ไอ้จริงๆแล้วมันพระวังหน้ามีอยู่สามแบบครับ มีหนึ่งทันสมเด็จโตอ่าอย่างสามองค์เนี้ยเนี่ยเนี่ยทันสมเด็จโตนะครับก็คือมีพุทธคุณแรงนะครับ แล้วก็มีพระวังหน้าที่ ตั้งใจจะทำให้ทันสมเด็จโตแต่ไม่ทันนะครับไม่มีการปลุกเสกก็คืออย่างพวกเนี้ย สวยหรูดูดีคุณก็บอกเอ๊ะทำสวยมาขนาดนี้จะทำเก๊เพื่ออะไรถูกต้องครับเขาไม่ได้คิดจะทำเพื่อเก๊แต่ว่าสมเด็จโตท่านสิ้นไปก่อนไม่ได้ปลุกเสกแล้วเขาก็เก็บไว้แล้วโดยที่มีคติเหมือนคนเข้าใจผิดหลายๆคนในยุคนี้ก็คือใส่ไปเถอะถ้าใจเรานับถือสมเด็จโตจะศักดิ์สิทธิ์จริงๆแล้วไม่ใช่ถ้าไม่ผ่านการพุทธาภิเษกเนี่ยไม่มีทางเลยจะมีพลังงานพุทธคุณนะครับเนี่ยเป็นพระพวกหน้ากากเงินหน้ากากทองเนี่ยถามว่าถ้าผมมีอยู่เนี่ยแล้วผมมาบอกคุณว่าเก๊เนี่ยผมเสีย เสียหายไหมผมเสียนะก็คือผมจะขายไม่ได้ขายใครก็ไม่ได้แต่นี่คือความจริงที่ผมต้องบอกกันเพราะผมถือศีลผมไม่โกหกนะครับเนี่ยน่าเสียดาย